ได้เวลาปลุกเจ้ากระดูกกล้วยหอมสักทีสินะ
เจ้าผีกล้วยหอมที่ไม่ได้ออกมาจากหลุมศพหนึ่งร้อยปี
ออกมาแล้วแล้วเจ้ากระดูกผีกล้วยหอม ถ้าแกไม่ออกมา แกจะโดนหนอนน้อยฉันไปเซ็ตเหยาแกนะ จะบอกให้ ฉันพูดจริงนะ ฉันไม่ได้พูดเล่น
เฮ้ย อย่าเซ็ตหยอฉันเลย ฉันกลัวแล้วนะลูกพี่
ฮ่าฮ่าโอเค ดีมากกลับไปรับคาถาฉันไปซะ นี่แหละยิงไม่เข้าฟันไม่ตายแน่นอน <laughs> ฮ่าฮ่าแต่ถ้าโดนรถเหยียบแล้วก็ฉันไม่รู้ด้วยนะ เละเป็นขี้แน่นอนแหละ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
อุ้ยบีได้เหรอเนี่ยคาถาอะไรเนี่ย
อ้าวแกไม่รู้จักเหรออาจารย์แดงไงเอ้ยไงลองดูดิเห็นไหมมันก็ไม่ตายอ่ะเป็นยังไงล่ะฮะเพราะว่าคาถาฉันดี
นี่
และพวกเจ้ามนุษย์ก็โดนฉันแน่นอน
อู้เยี่ยมเลยลูกพี่
ได้เวลาไปจัดการพวกมนุษย์สักทีไป ไม่วันนี้รู้สึกไม่ดีเลยเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรปวดขี้ทุกทีเลยเนี่ยมากินกาแฟร้านนี้แล้วมันปวดขี้ไงไม่รู้อ่ะนายเป็นหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ฉันก็ปกตินะ
เฮ้ยเจ้ากระดูกกล้วยหอมแกมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเฮ้ยทำอะไรเพื่อนฉันนี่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 เฮ้ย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 ทำไมมันไม่ตายวะเนี่ยอ้าวเพื่อนเราตายแล้วจิบหายแล้ว ช่วยด้วย กดไลค์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะเพื่อนๆ